กินกับ ผัดผักมี อันนี้มีน้ำมีน้ำมะนาวกับน้ำตาลกับพริกพริก พริกหั่นซอยน้ำปลากินกับผัก นะ ทุกทีทั้งหลาย ยายจะกินข้าวแล้วเราจะไป เก็บผักที่บ้านคลองสอง ยายชอบกินรวมกัน <coughs> ชอบกินรวมกันกินกับลูกสองคน ลูกสะใภ้ไปเที่ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปศรีราชานะ <coughs> พาหลานไปเที่ยว มานะอีกที ทานข้าวด้วยกันนะ อืม อร่อยผัก กรอบดี กรอบอร่อยอร่อยมากเลย ทำง่ายๆกิน ได้สวยกินง่ายๆ กินผักกินอะไร อาหารหลักคือผัก ให้สด ครับอร่อย ผักกาด ผัดผักกาดน้ำปลาอร่อยเนาะ ใส่กระเทียม เจียว ใส่น้ำปลาจะหอมน้ำปลาอย่างนี้ พอแล้ว เจอกินกับลูกมัน ให้กินทางลูกอื่น เข้ากันพริกซอยกับผัดผัก อร่อยมาก พริกน้ำปลา พริกกระเทียม ต้นหอม เอกหอมแดงด้วยนะหอมแดง เด็ด กินเยอะๆจะได้ไม่เป็นหวัด ได้ก็กินหอมแดงหรือผัก เดี๋ยวค่อยเป็นหวัดได้ อร่อย มาก ผัดง่ายๆจะอร่อยผัดผัดผัก ไม่จะใส่ เนื้ออะไรนะ ข้างมันก็จะไปบ้านคลองสอง เก็บผัก อยากให้เธอจะเอามากิน คุณบอก คุณเอาไว้ก่อนเลย คุณไว้ อร่อยอร่อย อร่อยเลย แล้วมีฟันปลอมนะฟันแท้นะคะ มันเคี้ยวเก่ง ของเรา พวกอาหารทอดยายไม่ค่อยกิน เป็นแป้ง ว่า ไขมันเยอะ กินอาหารพื้นบ้าน
ประมาณ
เขาก็อิ่มแล้ว จับอันแรกก็ยังเคี้ยวแล้วก็อิ่ม ก็ใช่แล้ว อร่อย น้ำเทเข้าไปเลย เทเท่าไหร่ อร่อยเลย ไม่ทำเค็มไม่ทำ รสชาติพอดีเลย กินให้หมดจ้ะอร่อย ผักเห็นไหมยายชอบกินผัก น้ำปลา ใส่น้ำปลาสองช้อนแล้วก็ใส่มะนาวช้อนใหญ่ แล้วก็ใส่พริกซอย ใส่น้ำตาลสักหน่อย อร่อยมากเลย แล้วก็หั่นหอมแดงใส่หอมแดงหอมแดงเล็ก อืมอร่อย ไม่หมดนะ อร่อยน่ากิน สองคนนะลูกกินหมดไหม อืมอร่อย สมัยขายของในโรงพยาบาล ยายขายในโรงพยาบาลเมืองปทุมนี่แหละ ขายลาบน้ำตกส้มตำข้าวเหนียว ไก่ย่าง ปลาดุกย่างทุกอย่างของอีสานแกงอ่อม เขาชอบดูยายกินข้าว เขามานั่งดูเลยพวกแม่ค้าโดยสารเขาบอกดูยายกินข้าวหน้าอร่อย กินผักกินโอ้โหเขา กินจะดูใหญ่เลย เพราะว่าไม่เคยเห็นกินข้าวอย่างนี้ กินหน้ารวยแต่ไม่รวย
สวัสดีครับสวัสดี
อ้าวดีนะที่ทุกคนนะ ยายเสริฐ ทำข้าวกินแล้วขอให้ ทุกคน ดูช่องยายนะ ยายจะทำอาหารเรื่อยๆนะ ขอให้ ทุกคน ทำงานอะไรก็ขอให้รวยขอให้มีเงินทองขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ทุกคนนะ